สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official พี่น้องครับบรรยากาศ สวัสดีค่ะเร็วๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หรือยัง
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้หนูมาจากกรุงเทพ หนูมาอยู่มาดูบ้านเนาะ นี่เห็นไหมมาดูบ้าน เห็นไหม เนี่ยยายยายเท่า เห็นไหม โอ้โห
ปลาตายยัง
หมา นี่ครับ
พ่อปลาตายยัง
<laughs> กูเมื่อยเลย
ปลาตายยัง
อะไรนะ
ปลาตายยัง
ไม่มีปลาลูกมันเป็นให้วัวมานอนให้ควายมานอน
เหรอ
ใช่
ให้ควายมันนอนเหรอ
ใช่ให้ควายมานอน
เอาได้บ้านมาแต่วัดบ่ ขวางกันแล้วขวางกันผู้สาวแล้วผู้บ่าวได้ขวางกันผู้สาวนี่มังมีตัวเนี้ยแซ่บ
เออ มีอย่างนี้มีหนังบ่
มีหนังไง
บัดที่นี่คันสมมุติเฮ็ดกำแพงก็ต้องเอาออกจากนี่บ่
แม่น
อ๋อแต่ว่าเขตนี่แม่นของเฮาอยู่แม่นบ่
แม่น
อ๋อ สิมาเฮ็ดบ้านหลังน้อยๆไว้ขนาด ขนาดหก คูณหก จะมาเฮ็ดไว้อยู่อยู่หม้องนี้ล่ะ
รีวิวของกินมันยังผิวไหม มองบอกไปกับเขาทั้งหลังคาดิ
เห็นว่าหม้อง หม้องอยู่เราก็อยู่จั่งซี้อีหลีเห็นบ่ เออบ่มันไม่ใช่เรื่องอันนี้เด้พี่น้องครับ
เบาหรอวะ ตีแมงวันเดี๋ยวเพิ่นกัน เออ ถือว่าเป็นเบาไว้ค่ะวะ
สวัสดีครับผม
เออเป็นเบาไว้ค่ะ มันเป็นเบาหรือว่าห้องเขา
นี่เห็นไหมแต่ก็มาสร้างให้แล้วแต่ว่า ให้ให้ยายอดทนไปก่อนอีก อีกสักสามเดือน เก็บตังค์ก่อนตอนนี้ได้เลิกขึ้นบ้านนะครับขึ้นเสาแล้ววันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน เออ นี่เราอยู่นี่ยายเราก็อยู่ตรงซีดีเลย นี่เห็นบ่
เออหวัดดีลูกหวัดดีไปเบี้ยมาต้องจังโมงเบี้ย
เห็นบ่นี่
มามาบ่ทันจ้า
ให้ลูกมึงบ้า
สวัสดีค่ะสวัส้ดีค่ะเร็ว
ไอ โอ้ย ไงเป็นสาวล่ะ
สวัสดีจ้าลุงยัง
ๆสวัสดีค่ะ
หวัดดีไงเร็วหวัดดีเร็ว
เอาทำไมไม่หวัดดีล่ะลูก
สวัสดีก่อนเร็วๆว่าสวัสดีใหม่สวัสดีค่ะจะช่วย
เร็วๆ
อืมชาวบ้านน้อยหวัดดีลูกหวัดดีค่ะโอ้ยใหญ่เป็นสาวล่ะจะได้คือ
สวัสดีค่ะยัง
นี่พี่น้องครับเห็นบ่
พอขึ้นเมแทยังลูกกินซากินซา
เห็นบ่นี่
มึงจะไม่เห็นอีหยังเห็นเพื่อนไหนแม่มึงบอก
บ่ธรรมดาเด้พี่น้องอยู่แบบนี้คือ
เออ
ก็ให้เราอดทนไปซะก่อน
เรียนอยู่ปอใดล่ะบ้า
จริงๆก็ให้ไปอยู่กรุงเทพนะ ให้ไปอยู่กรุงเทพ
ฮะมันเรียนอยู่ปอใดล่ะเบี้ยลูกมึง
อนุบาลสามจ้ะ
อนุบาลสาม
นี่เป็นเพิงอัน ใหม่ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงเข้าพรรษานะครับ ตั้งบ้านบ่ได้
กำลังมาหอดนี่นะ
<laughs> คนเข้าจังเลย
มัน
หืม
เออนั่นแหละแค่นี้แหละใจมันสั่นมันมันเต้นมันบ่เออเออ
บัดนี้มันสิช็อกสิวูบมันสิ
เออนั่นแหละเออเออใจมันสั่นใจมันเต้นบ่แม่นบ่
เดี๋ยวไปเจอค่อยโดน
อืมเห็นบ่ เราเราก็ยังไปหาปูหาปลามาเลยเนาะเก่งอยู่เด้
ยังว่าไปร้องเพลงนะมีเมียว่าซั่น
บ่ไปลองเพลงมันก็บ่จบจักเพลง
นี่ครับบรรยากาศอยู่ที่บ้านนะครับกับสิประมาณนี้พี่น้องครับ เออก็สิได้ตัดหญ้าตัดยุงออก แล้วก็จะเอาดินมาถมฝั่งนี้ขึ้นอีกนิดนึง โอ้ระวังระวัง ระวัง
พี่คือแหมองอ่ะ
อะไร
พี่คือแหมอง
เออ นี่คือคือขามอง มาดูนี่เห็นไหม เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย ก็อยู่กันจั่งซี้อีหลี นะครับ อยู่กันแบบนี้ อีกบ่โดนพี่น้องก็สิได้ มาสร้างพอให้เราได้อยู่ นะครับ เออ ก็บ้านหลังนี้ก็จะเป็นของให้ยายผิวเราอยู่
ตอนนี้เรามีเจ้าภาพแล้ว
มีเจ้าภาพเสาแล้วนะครับ
มีเจ้าภาพเสา มีเจ้าภาพ หลังคา แต่ว่าต้องรอเบิ่งก่อนดิ
เจ้าภาพเสาแต่ว่า
สิมายืนยันอีกเทื่อนึงว่า
แต่ว่าเจ้าภาพเสาน่ะ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ปีก
เพราะว่าเป็นแม่ฮักน้องออร์แกนนะครับ
ปีก ปีก ไหนมึง
อุ้ย
อาหารมาเลย
เจ้าเจ้าภาพเสาคือแม่ฮักน้องออร์แกนนี่แหละนี่ เนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหรือยัง ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเสา
จะมาว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้
ขอบคุณเสา
ขอบคุณ ขอบคุณเสา
เก้าต้น
เก้าต้น
อุ้ย ขอบคุณคุณแม่ฮักน้องออร์แกนนะครับ เก้าต้น สำหรับผู้ใดอั่น ที่เป็นเจ้าภาพอิหยังก็ มาได้นะ
ผู้ใดเอาอันนี้หัวซาเนาะดัก
ห้วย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 ไก่คิดชีวิตแต่สิต้นแซ่อันนั่นบ่ได้
ไก่
ต้มไก่กินนะ
ไก่
ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะได้
แล้วเอาผ้าห่มใหม่มาห่มอยู่เห็นว่าก็ได้
ลงมือแล้ว
สิบ่ผ้าห่มใหม่ได้ผ้าห่มเก่าหมานี่หมาขับ
อยู่จั่งซี้อีหลีพี่น้องครับนี่อยู่กันอยู่กันแค่นี้ไทเฮียนนี่มีแต่ผู้หญิง มีแต่ข้อยเป็นผู้ชายผู้เดียว แต่ว่าข้อยสิแปลงร่างแล้วอ้า แม่นแล้วใกล้เป็นแนวอื่นละ เบิ่งเอาพี่น้องครับเมืองเมือง นะครับ อันนี้ก็พื้นที่นี่ก็ ห่างจากชายแดนอยู่นะครับร้อยสามสิบร้อยสี่สามสิบกิโลนะครับ ห่างจากชายแดนอยู่ กับไกล อยู่กันแบบนี้แหละนะครับ แต่ว่าเราก็อดทนนะให้ยายเราอดทนซะก่อน เอออดทนรอเวลา ให้มันอดทนรอเวลาเพราะว่า เรา ผมก็มีเงินอะจำนวนหนึ่งล่ะเอ้าพอได้เฮ็ดให้เลาแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นจั่งซี้นะเราบ่ได้ไปเฮ็ดหลังใหญ่หลังโตขนาดนั้นพี่น้องครับ เราทำแค่เก้า หกคูณหก บ้านขนาดหกคูณหก นะครับ ข้างในก็เป็นห้องใหญ่ไปเลยนะครับให้แกอยู่ไปเลย ครับแล้วก็จะได้ ทำกำแพง ทำกำแพงรอบ ประมาณสองเมตร กำแพงสูงสองเมตร สองเมตร นะครับสูงสองเมตร พื้นที่ก็ประมาณนี้พี่น้องครับ อยู่กันอีส่ำนี้อีหลี เออ อยู่กันส่ำนี้อีหลีไม่มีอย่างอื่นเลย บางคนก็สิเว้าแบบ เว้าให้น้องเบียร์เนาะเออแม่ก็อยู่จั่งซี้เจ้าของคือมีเงินอยู่คือจั่งบ่เฮ็ดให้แม่ เฮ็ดอยู่เดะพี่น้องครับ เออ ส่วนมากนี่ล่ะขี้ปากไทบ้านทั่วไปเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าเป็นแรงผลักดันผมบ่เคยเครียดผู้ใดหรอกว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดก็ช่าง เออแต่ว่าเราก็ มีปัญญาหาเงินก็แล้วกันที่จะมาเฮ็ดให้แม่เพิ่น นี่ล่ะ มาบัดใดก็สะเทือนใจบัดนั้น นะครับว่าเรายังดูแล เพิ่นบ่ได้ดีแต่ว่าเงินก็บ่ให้ขาดดอก กับข้าวกับน้ำอิหยังก็บ่ให้ขาดแต่ว่าตอนนี้ไม่มีไฟฟ้า ไม่เพิ่งไปขอประปามาไฟฟ้าตอนนี้โดนปลดนะครับค่าไปเอาไฟฟ้าคืนก็ ค่อนข้างจะ เอ่อใช้เงิน ไม่ต่ำกว่าห้า ห้าพัน ไม่ต่ำกว่าห้าพันแล้วก็ตรงนี้จะเป็นน้ำประปานะครับ น้ำประปาเพิ่นเพิ่งไปขอมา นี่ นี่ครับ น้ำประปา นี่ เพิ่งต่อเพิ่งเอียง นะครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศตอนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะบอกให้ก็คือไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เลย นะครับ เราไม่นิ่งนอนใจแน่นอนแต่ว่าเราก็ รอเวลาที่จะมาลงมือทำ เราจะทำเฮ็ดอีหลีพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเล่น นะครับ ฝากเป็นกำลังใจลูกเต้า พี่น้องก็สิเห็นช่วงนี้ผมถ่ายคลิปหลาย ถ่ายคลิปเยอะมากอ้าเด็กน้อย แอะ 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 นี่ ให้บรรยากาศให้เมืองเลยครับบรรยากาศที่อยู่ที่ อ่าบ้านโนนแดงตำบลชุมแสงนะครับ พี่น้องเห็นบรรยากาศนำกัน
แม่
แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สุดยอดมาก คลิปนี้สิยาวจักหน่อยนะครับ
มันน่ะ หอยบอก ค่ะมันกัดตีนแต่ว่ามันแหลม
เดี๋ยวจะมาอัปเดต มาอัปเดตเรื่อยๆให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ที่จะเข้ามา อ่า support ลูกนะครับ ในการสร้างบ้านครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็น เป็นบุญอันยิ่งใหญ่เลยล่ะนะครับ ขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ที่รักเราสองคนโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ แล้วก็รู้ว่าเรามีครอบครัวแล้ว แต่ก็ยังมา support เรา มาเอ็นดูเรานะครับ ขอบพระคุณแม่ฮักน้องออร์แกน เพิ่นสร้างบุญนำลูกนำเต้าคักเฮ็ดนำลูกนำเต้าคัก ปลาบปลื้มทุกครั้งที่ได้ยินที่เพิ่นมาถามข่าวหรือเพิ่นคอยจะ support หลายๆเรื่อง กับอีกคุณแม่บุตรดีนะครับ ก็เอ่ยชื่อเนาะ ปกติ เอฟ ซี ผมจะไม่ค่อยเอ่ยชื่อเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีผลนะนะครับ แต่รอบนี้มันตื้นตันใจอีหลีพี่น้องนะครับ มีแค่สองแม่นี่แหละที่อุปถัมภ์ค้ำชูลูกอีหลี ดูแลและก็รักลูกจริงๆ ให้ทุกอย่างที่เรากำลังจะสร้างเรากำลังจะทำจนเป็นรูปเป็นร่างจนเป็นได้บ้านเป็นหลังอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับตอนนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมาลงมาเฮ็ดหม้องนี้นะครับ รอแค่เวลาเท่านั้นล่ะ เพราะว่าเราได้เลิกวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ถ้ามันออกพรรษาแล้วนะครับ ฝากเป็นกำลังใจลูกเต้าพี่น้องครับ ขอบคุณสู้ผู้สู้คนครับ
ไม่ยายสวัสดีจ้ะเอาแม่นั่นหัวเอา
นะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยพร้อม พลังเงียบอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ